บทที่แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคะทาเยตัลละโขภควา ปัญจวัคคีเยวิ ภิกขูอามันเตชิ เทวะเม ภิกขเวอันตา ปัปพชิเตนะนะเสวิตันพาโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานิโยโค หิโน คัมโมโปถุชนิโกอะนะริโย อนันทสันหิโต โยจายัง อัฏฐกิละมะถานุโยโค ทุกโขอะนะริโย อนันทสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมยายะ อภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตตติ กตมาสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตหิอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตตติอะยะเมวะอริยะอริโยอัฏฐคิงโกมัคโคเสยยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมังกัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโม <coughs> สัมมาสติสัมมาสมาธิ อะ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียาญาณกรณีอุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัญชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสังปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉันนะ ละภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจ จันจังยายังตัณหาโพโนภ วิกานันทิราคะสหคตาตัลละตัลลา ภินันทินีเสยยะทีทังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจังโย ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะนิสสังโฆ มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปะทา อริยสัจจัง อะเยเมวะ อะริยะอัฏฐังโกคิงโก มัคโค เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมังกัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยจันสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจันติ จังปริยาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัน ปหาตันพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิอโลโก อุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันสัญจิกาตันพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัน จันสัจจังสัญจิกาตันพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ นิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจันภาเวตันพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวะจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวัตติปริวันทะทวาทัสสาการังยะถาภูตังญาณทันสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังอภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมเกสันสมณะพามนิยาปชายะสเทวะมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจ ปัญจยาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิ เมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันทังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอะทาคะหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมเกสันสมณะพัมมนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุติอายมันทิเมชาตินันทินาธานิปุนันพะโวติอะทะมะโวจะภควาอะตะมะนาปัญจวัคคียาภิกขุ ภาวะภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมันสมิงจะปนะเวยากะละนันสมิงพยามาเนอะยัมมะโตโกทัญญันยันสะวิระชังวีตะมะลังธัมมจักขุอุปทปาทิยังกิจิสมุทยธัมมังสัมสัมพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตถิเตจะภควตาธัมมจักเกภูมาเทวาสันทมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาลานะสิยังเอสิปัตตเนมิคาทาเยอนุตตรังธัมมจังกังปวัตถิตังอัปปติวัตถิยังสะ มะเนนะวาธัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาธัมมุนาวาเกนะจิวาโลกันมิติภูมานังเทวานังสันทังสุวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสันทมนุสาเวสุงจาตุมมหาราธิกานังเทวานังสันทังสุวา ตาวติสังติสาเทวาสันทมนุสาเวสุงตาวติสานังเทวานังสันทังสุวา ยามาเทวาสันทมนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสันทังสุวา ตุสิตาเทวาสันทมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสันทังสุวา นิมานรติ เทวาสันทมนุสาเวสุง นิมานรตินังเทวานังสันทังสุวา ปรนิมิตวสันวัตตีเทวาสันทมนุสาเวสุงปรนิมิตวสวัตตีนังเทวาสันทังสุวา ธัมมกายิกาเทวาสันทมนุสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสิยังอิสิปตเนมิคาทาเยอนุตตรังธัมมจังกังปวัตถิตังอัปปพิวัตถิยังสมเนวะ วาธัมมะเนนะวาเทเวนะวา มาเลนะวาพัมมุนีมุนาวาเกนะจิวาโลกันมิติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรัมมโลกาสันโธอัพภุคันคันจิ อะยัจจะทะสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัปปิสังปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอ ลาโลโอภาโสโลเกปตุละโหสิอติกัมเมมะวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวตโพกันโกทัญโยอัญญาสิวโตโพโกทัญโยติอิติหิหังอายันมะโตโกทัญญันสะอายาโกทัญโยเตวะนามังอโหสีติ บทที่เก้า พุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุติปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิตัง จัตตาริปุริสายุคาริอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกันสาติ บทที่สิบสอง สังกัตตวา สังกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานันสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวุปสเมตุเต สังกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปริลาโหปสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินานันสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมตุเต สังกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นันสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปสเมตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนัง จตุสัจจะสพังละสังเยปิวิงวิงสุนาลาสภา ตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุริอุเลสัพพะคุณากโล หะทะเยเมอนุรุโถสาลีปุตโตจะทักขิเน โกทัญโยปิติภาคันสมิงโมคันลาโนจะวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุลา กันสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกจะโตปิติปิติภาคันสมิงสุริโยวะปะพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกันสโปเถโลมเหสีจิตตเวทโก โสไมหังวะทะเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุโนอังคุลิมา โลจะอุปาลีนันทสีวลี เทลาปัญจอิเมชาตานะละเถติละกามะมะ เสสาเสติมหาเถระวิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมัคเคสุสันทิตา ระตะนังปุระโตอาสิทักขิเน เมตะสุตะกัง ทะชังคังปะชัตโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปะริตัญจะอาถนาทิยสุตกัง อากาเสชะทะนังอาสิเสสาปกาละสันทิตา ชินานา นาวะละสังยุตา สัปตัปปาการะละลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา ปาหันลัชชัตตุปัทถวา อเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วะสะโตเมสกิเจนะสทาสัพพุทธปัจฉเล สินะ ปัญชละมัจฉหิ วะหะรัตตังมหิตะเล สทาปะเลตุมัสสัมเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมัตโตสุขุโตสุลักโข ชินานุภาเวนะสุตุ ชิชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตะลายโย สัทธัมมานุภาวะปริโต จารามิชินะปัจฉเลติ